สูตรเด็ดมันสำปะหลังกับไนโตรฟิน
ค่ะ ชื่อสมคิดปานอินค่ะ อยู่บ้านหมู่ 6 ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทำมันมา3 ปีแล้วนะคะ ค่ะ ปีกายนี่ทำไร่ทำมัน8 ไร่นะคะ8 ไร่ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฝนมันแรง น้ำหยดหยดน้ำก็หนเดียวได้แค่40 ตัน แต่ปีนี้ทำ20 ไร่ ตรงนี้เปลี่ยนไนโตรฟิน ใช้ไนโตรฟินฉีดพ่นไป2 เที่ยวแล้ว ก็เขียวดีอะจ้ะ มันดีมาก พืชไร่ดีมากผสมกับยาฆ่าหญ้าได้เลย พ่นไป7 วันฉีดทิ้ง15 วันฉีดทิ้ง จะดกจะงาม แป้งดี มีสมาชิกใช้กันเยอะนะคะ แถวแถวภูขามญาติ แล้วก็พี่น้อง ลูกหลานอะซื้อกันไปใช้เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเอาคนละซองสองซองจ้ะ คุ้มค่ะ เกินคุ้มอ่ะ เกินคุ้มเลยแหละจ้ะ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย คือว่าคุ้ม คุ้มเกินคุ้มอะจ้ะ มาลองกันเลย ไนโตรฟิน เดี๋ยวก็ฟิน
ไนโตรฟิน สารเสริมอาหารพืช เพิ่มความสุขพืช พืชอารมณ์ดี ผลผลิตก็งอกงาม